สวัสดีค่ะทุกคนครัวหญิงยลวันนี้นะคะ ขอนำเสนอซี่โครงหมูอบค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่ผงรสดีลงไปจ้า จากนั้นนะคะใส่เกลือลงไปจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะจ๊ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองจ้า ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือซอสหอยนางรมจ้ะ ต่อมาก็เป็นผงกระเทียมนะจ๊ะ หรือใครมีกระเทียมสดก็ได้นะ แล้วจากนั้นค่ะเราก็คลุกให้เข้ากันนะจ๊ะ คลุกไปเรื่อยๆจนส่วนผสมมันเข้ากันดีนะจ๊ะ แล้วเราก็ห่อด้วยพลาสติกจ้า ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะจ๊ะ หรือว่าใครรีบก็เอาไปทอดหรือไปอบเลยจ้ะ แต่วันนี้นะคะ หญิงยลคือเลือกจะอบนะ เพราะว่าหญิงยลไม่มีน้ำมันจ้า น่าสงสารมากเลยนะคะ เวลาอบนะคะ แนะนำให้ใช้กระดาษฟอยล์รองก่อนนะคะ ไม่งั้นพวกซอสต่างๆเนี่ย เวลามันแห้งนะคะ มันจะทำให้ทำความสะอาดยากจ้ะ แล้วก็พยายามแยกแต่ละชิ้นให้ออกจากกันเนาะ เดี๋ยวมันสุกไม่ทั่วกันนะจ๊ะ พอเตาอบได้ที่แล้วเนาะ เราก็ใส่กระดูกหมูของเราลงไปเลยจ้ะ ระวังมือด้วยนะมันร้อนมากๆเลย เราใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีนะคะ ที่อุณหภูมิ 450 องศานะจ๊ะ พอเสร็จแล้วทุกคนคือกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมทั่วบ้านเลยทุกคน คือหอมค่ะที่ว่า host family ของเรานะคะ ต้องเดินลงมาเพื่อมาเช็คว่าเราทำอะไรนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะหลังจากที่เขาเห็นแล้วเขาก็ขอข้าวไป 2 ถ้วยเลย อย่าลืมลองไปทำกันดูนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะว่าอยากให้เราทำอาหารอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ ทักมาได้เลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ